ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ผ่านช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดมาแล้ว ดวงตกมากที่สุดมาแล้ว ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นช่วงที่ทุกกายทุกใจทำอะไรก็หาความเจริญได้ยาก ชีวิตเหมือนโดนแช่แข็งนะคะ อยู่ประมาณ สอง ปีครึ่ง ก็กดดันอึดอัดใจแบกรับภาระพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะมีปัญหาเรื่องการหาเงินหาทรัพย์ ถ้าหาเงินได้ก็จะมีภาระอยู่มากมาย มีญาติพี่น้อง มีเพื่อนเข้ามาเบียดเบียน หรือแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่บ้านคนเดียว ทำให้มีความทุกข์ใจในเรื่องเงินทองมาก แต่พอเริ่มเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่ปลดล็อกความทุกข์ทั้งปวง ทำอะไรก็เจริญก้าวหน้า มีโอกาสดีๆในการหาเงินหาทรัพย์ การเงินคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาจะเริ่มเป็นปีขาขึ้นของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วนะคะ ยินดีด้วยค่ะ หากใครอยากเช็คดวงตัวเอง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวปริมจะมาตอบให้ค่ะ